บาบูสินค้าเกษตรสวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอตัวนี้เนาะมาลัยแดงหางกระรอกนะครับผมมาลัยแดงหางกระรอก กล้วยไม้ตระกูลเดียวกันกับช้างนะครับผมกล้วยไม้ตระกูลช้างนะ ตรงนี้เลยผมขายอยู่ที่นะ ขายอยู่ที่กิโลกรัมละแปดร้อยบาทนะกิโลกรัมละแปดร้อยบาทนะอ่าคืองานมาเยอะมากสวยมากนะครับผมตรงนี้อ่ะกิโลกรัมละแปดร้อยบาทนี่ผมส่งให้ฟรีนะครับผมเป็นตระกูลเดียวกันกับช้างอ่ะผมจะชั่งให้ดูเลย กิโลกรัมละกิโลกรัมหนึ่งได้เยอะประมาณเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งต้นนะ ก็แล้วแต่เราว่าจะเลือกต้นมากต้นเออต้นเล็กต้นใหญ่นะสองต้นนะครับ อันนี้ก็ต้นประมาณกลางๆนะสามต้นนะอ่ะสี่ต้น ถ้าสี่ต้นนี้จะได้อยู่ประมาณครึ่งกิโลนะครับผมตรงนี้สี่ต้นไหวคือฟอร์มสวยเลย แต่ถ้าหนึ่งกิโลจะได้ประมาณนี้นะหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทนะครับผมครึ่งกิโลคือสี่ร้อยบาทมีค่าส่งหกสิบนะ อันนี้ผมจะใส่เลย ใส่ไปให้ดูเลยนี่หนึ่งกิโลนะหนึ่งกิโลนะครับผมใส่ไปอีกนิดนึงเนาะต้นเล็กอ่ะ หนึ่งกิโลจะอยู่ได้ประมาณนี้นะ จะได้ประมาณนี้เลย จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมหนึ่งกิโลนะอ่าสำหรับมาลัยแดงหางกระรอกตัวนี้นะอ่าแน่นอนเลยว่าซื้อไปเนี่ย คือฟอร์มเขาใหญ่มาสวยอยู่แล้ว ปีที่แล้วเขาออกดอกเห็นไหมครับช่อดอกของเขาตรงนี้อ่ะคือจะมีช่อดอกหมดเลยอ่ะตรงนี้ ที่เห็นเลย ซื้อไปเนี่ยแน่นอนว่า แน่นอนเลย จะต้องเห็นดอกแน่นอนอ่ะฮะมาลัยแดงหางกระรอกเลี้ยงทนครับผมทนง่ายออกดอกนะ เพราะว่าเป็นไม้ป่านะอ่ะดูเลยดูช่อดอกของเขาขนาดอันนี้ต้นเล็กนะ ก็ยังมีช่อดอกแล้ว ช่อดอกของเขาจะเป็นพวงยาวมากเลยสังเกตได้เลยนะครับผมเนี่ยสังเกตได้เลยว่าจะเป็นพวงยาวลงมาเลยคือแบบออกเป็นพุ่มสวยเลยนะสำหรับใครที่จะซื้อนะเข้าไปดูนะ search search ดูใน Google ได้เลยนะครับผมตรงนี้มาลัยแดงหางกระรอกวันนี้ผมขายอยู่ที่กิโลกรัมละแปดร้อยบาทนะกิโลกรัมละแปดร้อยบาทนะครับโอ้โหดูฟอร์มนะครับผมฟอร์มคือสวยมากผมได้มาประมาณห้าสิบกิโลครับผมอ่านี่คือไม้ป่านะอ่าดูเลยอ่าผมจะชั่งให้ดูอีกรอบนะครึ่งกิโล อ่าครึ่งกิโลนะครึ่งกิโลนะอ่าครึ่งกิโลนี่ ครึ่งกิโลครึ่งกิโลนี่ก็จะได้ประมาณ นี่ถ้าผสมต้นเล็กด้วยครับผมก็จะประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณ ห้าถึงหก ต้นเลยนะครับผมแล้วแต่ขนาดนะอ่ามีต้นเล็กอ่าต้นกลางหรืออาจจะเป็นต้นใหญ่ด้วยก็ได้ ถ้าใครอยากจะได้ต้นใหญ่ก็บอกได้นะครับผมมาลัยแดงหางกระรอกนะ ตระกูลเดียวกันกับช้างนะครับผมสำหรับใครที่สนใจสามารถทักแชทมาได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมมาลัยแดงหางกระรอกนะ กิโลกรัมละแปดร้อยบาทนะครับผมกิโลกรัมละแปดร้อยบาทอ่าสังเกตช่อดอกได้เลย สนใจทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจจะซื้อมาลัยแดงหางกระรอกเนาะตระกูลเดียวกันกับช้างนะครับผมหนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยบาทนะครึ่งกิโลกรัมสี่ร้อยบาทค่าส่งอีกหกสิบบาทแต่ถ้าหนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยบาทผมจะส่งให้ฟรีนะขอบคุณนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพจบาบูสินค้าเกษตรครับกล้วยไม้ป่าขอบคุณมากครับ